ช่วงร้านใช้ร้านโชว์กับดีโดเฟรสโก
วันนี้นะวันแห่งความรักพอดีเลยวันวาเลนไทน์นะครับคนไหนไม่มีคู่นะครับอยากจะหา moment หวานๆส่วนตัวแบบผมเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับปังเย็นจัมโบ้มาหาพี่ต้อมก็เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถูกร้านแล้ว
พี่ มาถูกร้านแล้วครับร้านนี้ทั้งหวานทั้งอร่อยทั้งร้านเลยครับ
โอ้โหดีเลยถ้างั้นหน้าตาอย่างผมเนี่ยนะ moment แบบนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับเมนูอะไรร้านนี้ครับ
พี่ดูว่านี่หน้าตาหวานซ่อนเปรี้ยวต้องปังเย็นรสส้ม
ปังเย็นรสส้ม
วิธีทำนะครับที่ร้านจะใช้น้ำหวานเข้มข้นรสส้มนะครับมาผสมกับน้ำแข็งและขนมปังตกแต่งด้วยท็อปปิ้งเนื้อส้มนะครับแค่นี้พี่ตี๋อ้วนก็ได้เมนูหวานซ่อนเปรี้ยวไว้ต้อนรับวันแห่งความรักแล้วครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นวันวาเลนไทน์นะครับคุณผู้ชมครับร้านนี้เขามีเมนูอร่อยอร่อยแปดสิบบาททุกเมนูเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แวะมาได้เลยนะครับที่ร้าน
ปังเย็นจัมโบ้ครับตลาดน้ำสำเพ็งสองนะครับ
ส่วนร้านอื่นนะครับถ้าเกิดมีเมนูดีๆนะครับความคิดสร้างสรรค์อะไรแล้วก็บอกเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมเครื่องดื่มอาหารนะครับแล้วถ้าคุณใช้ดีโดเฟสโก้แล้วก็เราจะไปถ่ายให้ฟรีเลยนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟรสโก
ทัวร์ลงพุงวาไรตี้นะครับกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับวันนี้เรามีผู้โชคดีสองท่านนะครับซึ่งมาร่วมสนุกกับเรานะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อบุ๊คครับ
กับคุณ ก้อยนะฮะทั้งสองคนเป็นแฟนกัน
ใช่ครับผม
วันนี้วันวาเลนไทน์พอดีคุณผู้ชมครับเราก็เลยให้สองท่านนี้นะฮะเป็นผู้โชคดีเพราะว่าเห็นโพสต์รูปมากับดีโดขออะไรมานะครับ
ขอ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอห้องพักขอมากินมาเที่ยวฟรีครับ
อ่า วันนี้ผมพามาที่ครบเลยคุณผู้ชมโรงแรม เอ วัน นะครับอยู่พัทยาเหนือนะครับก็มีทั้งอาหารซีฟู้ดมีห้องพักดีๆให้คุณด้วยและที่สำคัญอยู่ติดริมทะเลพัทยาเหนือครับอันดับแรกผมจะพาคุณไปดูห้องพักที่คุณจะได้นอนคืนนี้พร้อมไหม
พร้อมครับผม
เดินตรงไปเลยครับเชิญ
ครับ
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟรสโก
บนชั้นนี้นะครับเขาเพิ่งทำห้องใหม่นะเห็นไหมบรรยากาศเหมือนเราอยู่บนเรือเลยแล้วก็นี่วันนี้ห้องพิเศษที่เขาเพิ่งทำเสร็จเลยคุณจะได้นอนเป็นคู่แรกตามมาเลยครับห้องนี้ครับนี่เพิ่งทำเสร็จเลยสวยงามเห็นไหมโอ้โหเป็นไงเหมือนกับว่าเราอยู่บนเรือไงคืนนี้คุณต้องเป็นกะลาสีเรือ <laughs> And Popeye the Sailor Man เดี๋ยวในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีกลีบดอกไม้โรยไว้ให้ด้วยทำเพื่อคุณเลยนะคู่รักวันนี้มาชมเลยครับ
ว้าว
อ่าเป็นไงชอบไหม
ชอบครับ
โอ้โห คืนนี้จะได้นอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับและเห็นบอกว่าอยากจะกินซีฟู้ด
ใช่ครับ
ซีฟู้ดวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราจัดให้คู่รักเลยเพอโรงแรม เอ วัน ที่เนี่ยเขามีซีฟู้ดบุฟเฟ่แล้วเป็น lobster ครับพร้อมยัง
ครับผม
พร้อมแล้วดูคุณตื่นเต้นนะ
ตื่นมากครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นทั้งคู่เลยตามมาครับ
คุณผู้ชมครับ ตั้งใจดูให้ดีนะครับ วันนี้ฝ่ายชายจะขอฝ่ายหญิงแต่งงานแบบเซอร์ไพรส์โดยที่ฝ่ายหญิงนั้นไม่รู้ตัวเลยในรายการของเรา แถมยังเตรียมเมนูพิเศษเป็นแหวนแต่งงานอีกต่างหาก Happy Valentine นะครับ
เอาละครับได้เวลาทานซีฟู้ดตามคำขอแล้วนี่ ตรงนี้เลย เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างสามารถไปตักเองได้แต่อันนี้เอาใจครับเลยให้เชฟเนี่ยเขาจัดมาให้เห็นที่ว่างไหมเห็นที่ว่างไหม
เห็นครับผม
ขาดอะไรอย่างรู้ไหม
อะไรครับ
<laughs> นี่เชฟมาเสิร์ฟด้วยตัวเองเลย ขอบคุณมากครับเป็น lobster อบชีสนะฮะโอ้โหนี่นี่นี่ตัวนี้นี่เต็มเต็มเลยนะฮะพร้อมยัง
ครับผม
พร้อมแล้วนะฮะทานเต็มที่เลยก่อนจะทานนี่ผมมีบริการด้วยอ่ะสักหน่อยนึงอ่ะพร้อมแล้วลุยเลยครับ
ยินดีครับ
ไฮไลท์ครับนี่ไฮไลท์ lobster อบชีสเรียกได้ว่ารายการนี้ให้กินจริงจังเลยนะฮะของจริงไหมคุณบุ๊กช่วยบอกทางบ้านหน่อยสิ
ครับผมของจริงฮะ
ของจริงนะ มาแล้วนี่ขนมเขาสั่งโรงแรมทำพิเศษเพื่อคุณเลยวันนี้อ้าวคุณบุ๊ก เตรียมตัวมอบให้แฟนเลยนะหนึ่งสองสามอ้าว
ตลอดเวลาที่เราคบกันมา ก็นานละ เจ็ดแปดปี ฉันอาจจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ตลอดเวลาที่ผ่านมาแต่ฉันก็ พยายามที่อยากจะ ปรับตัว มีบางครั้งที่เรา ทุกข์ด้วยกันเสียใจร้องไห้กอดคอด้วยกัน เราคิดว่ามันถึงเวลาละ แต่งงานกับฉันไหม
รู้จะขอบ
แต่งงานกับฉันไหม
รู้ทำอย่างไร
เอ๊ คุณผู้ชมครับ
ว่าสิ่ง
วันนี้เขาเซอร์ไพรส์ตั้งแต่มานะครับก็คือคุณบุ๊กเนี่ยต้องการมาขอแต่งงานในรายการตี๋อ้วนชวนหิวเอาคุณบุ๊กมอบให้แฟนเลยครับ โอ้ในรายการตี๋อ้วนชวนหิวเลยนะครับเนี่ยเซอร์ไพรส์ไหมวันวาเลนไทน์อันนี้คือคู่รักจริงๆนะครับคุณผู้ชมซึ่งโพสต์มาทางแฟนเพจของเราแล้วก็อยากจะเซอร์ไพรส์นะครับขอแต่งงานพามาบรรยากาศริมทะเลทานอาหารซีฟู้ดพักโรงแรมดีๆตกลงรับรักไหมครับ แต่งไหมครับ แต่งนะฮะอ้าววันนี้ผมมีเค้กนะฮะแบบไทยๆจากโรงแรม เอ วัน นะครับเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้จบแต่เพียงแค่นี้โอ้ยผมไม่อยากกวนแล้วเต็มที่เลยนะ
ฉันได้เจอเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง
เล่นอะไรไม่รู้อ่ะ
รอ ว่ารักคืออะไร
ก็ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรก็ ขอบคุณสำหรับ ทุกอย่างที่ทำให้ <laughs> คือไม่ไม่คิดว่าแบบ จะมีวันนี้จริงๆ
เพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ดีโดชนิดใดก็ได้ แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาทางข้อความหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทอง และยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก
คุณป๊อปครับถ้าเกิดคนดูดูแล้วอยากจะมาใช้บริการบ้าง
โรงแรม เอ วัน พัทยานะครับ อยู่ริมชายหาดพัทยาเหนือนะครับ เรามีห้องพักนะฮะสไตล์เรือ แล้วก็ยังมีที่เด็ดกว่านั้นก็คือเป็นซีฟู้ดที่ เอ วัน นะครับผมเรามีกุ้ง
อืม
lobster ตัวใหญ่ๆนะครับไว้ต้อนรับแบบอิ่มไม่อั้นเลยนะครับ
โอ้โห มีส่วนลดไหมอ่ะ
ผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ
อ่า
ผู้ชมรายการตี๋อ้วนนะครับผมถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับผม
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับมอบไปทางโรงแรมเนี่ยเอาไว้ทำเครื่องดื่มบริการลูกค้าอร่อยๆนะครับ
ครับ